จังหวัดตากเพิ่มมาตรการในการป้องกันเชื้อโควิด -19 มากขึ้นนะครับหลังจากการตรวจเชิงรุกพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นต่อเนื่องครับล่าสุดไปตรวจกลุ่มเสี่ยงที่คลังจำหน่ายสินค้ามือสองพื้นที่ชายแดนและที่ท่าขนส่งรถยนต์ครับ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขพร้อมกับ ฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดจังหวัดตากและทหารนะครับออกปฏิบัติการตรวจคัดกรองหากลุ่มเสี่ยงติดเชื้อโควิด -19 ที่บริเวณคลังจำหน่ายสินค้ารถจักรยานมือสองนะครับติดกับแนวชายแดนไทยเมียนมาที่บ้านท่าอาจตำบลท่าสายลวดครับ โดยนำแรงงานสัญชาติเมียนมากว่า 300 คนที่ทำงานและพักอาศัยอยู่ในพื้นที่คลังสินค้าไปตรวจหาเชื้อนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ตรวจพบแรงงานข้ามชาติติดเชื้อ 8 คน และผู้ติดเชื้อทั้งหมดถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วพร้อมกับนำผู้สัมผัสใกล้ชิดในระดับต่างๆไปที่สถานที่กักตัวของรัฐเพื่อที่จะตรวจหาเชื้อและเฝ้าระวังเมื่อวานนี้จากการตรวจเชิงรุกพบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมอีก 4 คนนะครับ นายพงษ์รัตน์ พิลมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากออกคำสั่งเพิ่มมาตรการในการเฝ้าระวังป้องกันให้งดการใช้อาคารสถานที่ของโรงเรียนและสถาบันการศึกษาทุกประเภทนะครับ รวมไปถึงสถานรับเลี้ยงเด็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด งดการปฏิบัติศาสนกิจในมัสยิดเทศบาลนครแม่สอดและให้ทุกส่วนราชการรวมไปถึงภาคเอกชนเพิ่มความเข้มงวดในการป้องกันตรวจคัดกรองไข้ก่อนที่จะเข้าสถานที่ทำงานนะครับและให้มีการลงทะเบียนผ่านระบบแอปพลิเคชันสวมหน้ากากอนามัยและให้มีจุดบริการล้างมือฆ่าเชื้อครับ